คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ว่าในเดือนตุลาคม 2568 นี้คนเกิดวันอาทิตย์จะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับเปิดไพ่ขึ้นมาในเดือนตุลาคมนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่การงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น ไพ่อัศวินแห่งคทาจะเป็นตัวแทน ของการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันอาทิตย์ในเรื่องงานนะครับบางคนเป็นลักษณะของการโยกย้ายในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับหรือว่าการเปลี่ยนงานย้ายงานไปในทิศทางที่ดีก็ได้เช่นกันบางคนเป็นลักษณะของการเดินทางไปติดต่องานนะครับหรือว่าไปเจรจาธุรกิจตกลงต่อรองในเรื่องใดก็ตามก็สำเร็จได้ด้วยดีด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการทำงานยังมีไพ่ราชาแห่งคทานะครับที่จะพูดถึงความมั่นคงความสำเร็จความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการหรือว่าโปรเจกต์ที่ตั้งใจไว้หรือว่าลงมือทำในช่วงเวลาที่ผ่านมาเดือนตุลาคมนี้จะได้เห็นผลแห่งความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนครับ ไพ่ราชินีแห่งดาบนะครับจะพูดถึงในเรื่องงานในเดือนตุลาคมนี้ของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างในเรื่องงานนะครับจะเป็นลักษณะของการได้รับมอบหมายหน้าที่หรือว่าได้รับโอกาสบางอย่างในเรื่องงานที่อาจจะต้องเข้าไปสะสางปัญหาหรือว่าแก้ไขสถานการณ์บางอย่างนะครับซึ่งก็อาจจะหมายถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นต้องเข้าไปเผชิญกับความยุ่งยากบางอย่างในเรื่องงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องงานเนี่ยถ้าถามว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมตอบเลยครับว่าผ่านไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้ พบกับความยากลำบากในเรื่องงานอยู่บ่อยครั้งในเดือนตุลาคมนี้บ้างนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการเจรจาธุรกิจนะครับหรือว่าตกลงต่อรองนะครับในเรื่องของธุรกิจจะสำเร็จได้ด้วยดีนะครับรวมถึงในเรื่องของการมีเกณฑ์ได้ขยับขยายหรือว่าได้ connection ใหม่ๆนะครับที่จะเป็นลู่ทางหรือว่าเป็นข้อเสนอดีๆทางธุรกิจให้กับคุณนะครับในการแตกลายธุรกิจหรือว่าบริการสินค้าที่คุณมีออกไปนั่นเองนะครับส่วนคนค้าขายครับการค้าการขายในเดือนตุลาคมนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่การค้าการขายจะดีนะครับไปได้แม้จะไม่เด่นมากนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าพอไปได้ครับแบบไม่เหน็ดเหนื่อยมากนักเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาจุกจิกเหนื่อยใจนะครับที่เกิดขึ้นกับหลังบ้านของคุณนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการต่างๆนะครับอาจจะต้องรอบคอบให้มากในเดือนตุลาคมนี้นะครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับเป็นช่วงเวลาที่การงานนั้นต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้เติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับมีเกณฑ์ได้เติบโตในสายอาชีพในสายงานที่ทำจะทำอะไรในช่วงนี้ก็มักจะเป็นดีมักจะเกิดผลเพราะมีผู้คนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือคอยให้การสนับสนุนในเรื่องงานนะครับสิ่งที่อาจจะต้องระวังนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการมีปัญหากับคนที่มี คุณวุฒิหรือวัยวุฒิในที่ทำงานนะครับต้องระวังให้ดีนะครับอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ตำแหน่งอาจจะไม่ได้ใหญ่กว่าเรานะครับแต่ว่าอาจจะอาวุโสกว่าเราหรือว่าอยู่ในองค์กรมานานกว่าเรานะครับโดยเฉพาะน้องๆที่เป็น Gen Z ทั้งหลายนะครับอาจจะนะครับต้อง ดูจังหวะจะโคนในการทำงานให้ดีรู้จักยืดหยุ่นรู้จักเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบดวงชะตาของคุณด้วยนะครับ ส่วนคนที่กำลังตั้งใจจะไปทำงานต่างประเทศต่างแดนนะครับไพ่อัศวินแห่งคทาจะเป็นตัวแทนของการได้เดินทางไกลนั่นหมายความว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะครับสมหวังสมใจครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศหรือว่าจะตั้งใจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อก็มีเกณฑ์สมหวังสมใจกันทั่วหน้าครับเอาละครับดวงชะตาการงานในเดือนตุลาคมนี้ผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าดวงการเงินคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในเดือนตุลาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับในเดือนตุลาคม 2568 นี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์มีไพ่9เหรียญครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความมั่งคั่งทางการเงิน การเงินหมุนเวียนได้ดีนั่นหมายความว่าในเดือนตุลาคมนี้การเงินดีการเงินคล่องตัวมีเงินพอใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือนะครับในเรื่องเงินเงินทองทองต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะไม่เหนื่อยมากในเรื่องเงินนะครับรวมถึงการมีรายได้เข้ามาหลายทางรายได้จากช่องทางใหม่ๆโอกาสดีๆในเรื่องเงินมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งสิ้นเลยนะครับในเดือนตุลาคมนี้คนเกิดวันอาทิตย์ยังมีไพ่9ถ้วยครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการพบปะผู้คนกลุ่มใหม่ๆการเจรจากับผู้คนการใช้คำพูดวาจาในการหาเงินนะครับหรือว่าการทำสิ่งใดที่มีเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าเรื่องของผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องจะนำพาความสำเร็จมาให้กับคนเกิดวันอาทิตย์ได้ไม่ยากนักนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องเงินนะครับรวมถึงการมีเกณฑ์ได้ลาภลอยหรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินด้วยนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายในเรื่องเงินทองทองเงินเงินทองทองต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์แม้การเงินจะดีแต่ก็ต้องมีเรื่องต้องระวังด้วยเช่นกันไพ่ราชาแห่งดาบจะพูดถึงการเงินในเดือนตุลาคมนี้แม้การเงินจะดีแต่คนเกิดวันอาทิตย์ยังมีรายจ่ายเยอะนะครับมีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับรวมถึงในเรื่องของรายจ่ายบางอย่างที่เข้ามาแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับทำให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินก้อนใหญ่เสียเงินก้อนโตไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับรวมถึงในเรื่องของค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เรียกได้ว่าการเงินรั่วไหลเก็บเงินกับตัวได้ไม่อยู่นะครับมีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะเหลือเก็บเป็นเดือนที่แม้จะหาได้ดีนะครับหรือว่าการเงินไหลเข้าดีแต่ก็มักจะไม่ค่อยมีให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นได้เก็บได้ออมมากนักนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้จะจ่ายสิ่งใดนะครับต้องทบทวนนะครับให้รอบคอบด้วยนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไป มาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างครับว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในเดือนตุลาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภคนเกิดวันอาทิตย์นะครับต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้คนเกิดวันอาทิตย์ พอจะมีดวงกับเขาอยู่บ้างครับไพ่ราชินีแห่งจันทร์เป็นตัวแทนของความฝันลางสังหรณ์ลางบอกเหตุครับหรือว่าไพ่ Judgment ไพ่ตายแล้วฟื้นจะเป็นตัวแทนของโชคลาภที่มาจากนะครับตัวเลขที่มีความเกี่ยวพันกับผู้เสียชีวิตหรือว่าคนตายนำพาความโชคดีมาให้กับคนเกิดวันอาทิตย์ก็ได้เช่นกันนะครับไพ่สามคทาจะพูดถึงการเสี่ยงโชคระหว่างการเดินทางไปทำงานไปติดต่องานไปธุระปะปังไปท่องเที่ยวนะครับมีเกณฑ์จะโชคดีได้เคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับแนะนำว่าในเดือนตุลาคมนี้หากเดินทางไปไหนมาไหนมีโอกาสนะครับหรือว่าสามารถที่จะแวะทำบุญ ตามมูลนิธิต่างๆหรือว่าตามโรงพยาบาลนะครับหรือว่าแวะช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากในรูปแบบใดก็ตามนะครับ ดีทั้งนั้นเลยสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับเสริมดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ได้ดีครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในเดือนตุลาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในเดือนตุลาคมนี้คนเกิดวันอาทิตย์เรื่องของสุขภาพต้องระวังนะครับมีไพ่อัศวินแห่งดาบและไพ่8ถ้วยจะเตือนให้ระวัง ในเรื่องของการเดินทางนะครับจะไปไหนมาไหนนะครับระวังอย่าใจร้อนอย่าประมาทนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ไพ่10คทาเตือนให้ระวังในเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยที่มาจาก การทำงานหนักหักโหมทำงานหรือว่าอยู่ท่าใดนานๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างโรคที่ภูมิคุ้มกัน ตกลงจากการพักผ่อนน้อยหรือว่าการที่นั่งทำอะไรนานๆเป็น อยู่ในท่าใดนานๆอย่างโรคภัยไข้เจ็บอย่างโรคออฟฟิศซินโดรมต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายเพราะฉะนั้น ในเดือนตุลาคมนี้ดูแลสุขภาพกายใจให้ดีนะครับ ดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าในเดือนตุลาคมนี้ดวงความรักคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในเดือนตุลาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับในเดือนตุลาคมนี้คนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์ดูจะเป็นเรื่องอะไรที่อาจจะทำให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นนะครับรู้สึกหนักอกหนักใจหรือบางคนท่านหนักหน่อยก็จะเป็นลักษณะของการที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะครับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับไพ่5ถ้วยจะพูดถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะครับเป็นช่วงเวลาที่อยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้อยากจะคบต่อก็ดูเหมือนจะไปต่อด้วยกันได้ยากลำบากนะครับส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วไพ่10คทาจะพูดถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกหนักใจความสัมพันธ์กลายเป็น ภาระที่มันเหมือนกับว่าต้องแบกอะไรไว้บนบ่าจนหนักอึ้งนั่นเองนะครับไพ่8ถ้วยจะพูดถึงในเดือนตุลาคมนี้จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังรักแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยากจะเลิกลาและอยากจะเดินจากไปนั่นเองครับ ส่วนคนโสดดวงความรักในเดือนตุลาคมนี้ถือได้ว่ายังไม่ดีนักนะครับที่จะรักใครชอบใครดูจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่สมหวังหรือว่าสุขใจได้ง่ายๆครับเอาละครับดวงชะตาความรักในเดือนตุลาคมนี้ก็ผ่านไปนะครับไม่ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตามอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ขอเป็นพลังใจดีๆให้คุณนั้นพบกับความสุขความสบายใจที่ตามหา ในรูปแบบใด ก็ได้นะครับอย่างที่ใจเรานั้นต้องการขอให้เรามองหาความสุขเล็กๆจากสิ่งต่างๆรอบๆตัวเป็นพลังใจดีๆก็แล้วกันครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวะอวยพรคนที่เกิดในวันอาทิตย์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ